และผมก็ทราบว่าด้วยความตั้งใจว่ากทมต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพเพื่อหน้าตาของประเทศนะครับ มีการลงนามทำสัญญากันหลังจากน้ำท่วมก็คือในต้นปี 55 หรือปลายปี 54 ต้นปี 55 ครับ ลงนามบริษัทจากสิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้เวลาถึง 500 กว่าวัน ผู้ว่ากทมใช้ความพยายามนะครับ เพื่อรักษาหน้าตาของประเทศทำทั้งกลางวันกลางคืน 200 กว่าวัน สุดท้ายท่านก็เห็นว่าท่านผู้ว่าก็ ไปทดลองการใช้สนาม วันนั้นวันที่ไปทดลองการใช้สนามนะครับ ผมสังเกตทีแล้ว ก็คือ ไม่มีทางรัฐบาลไปเลย
รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา มันเป็นการบูรณาการของ4พรรคการเมืองเพื่อจัดงานใหญ่ระดับโลก ไม่ใช่เวลาที่จะนำมาเป็นความสะใจทางการเมืองในขณะนี้ และผมขอเรียนข้อเท็จจริงให้พวกพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบครับ สนามกีฬาแห่งนี้เนี่ยกระทรวงการคลังโดยรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย <coughs> อนุมัตินะครับให้ดำเนินการก่อสร้างได้วันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2554 นั่นหมายความว่าอนุมัติให้ดำเนินการก่อสร้างได้ในช่วงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปลายปี